เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ ที่ใช้จมูกหายใจทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม For Honor นะครับ ใน part ที่ 4 แล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาต่อกันในเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมนะจะยังชอบเกมนี้อยู่นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ นี่รอแป๊บ เอาละครับสำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันในเนื้อเรื่องอัศวินต่อนะฮะ อัศวินดำ อัศวินดำสัญลักษณ์มวยซาดิสบิดกระเจียวเยี่ยวไม่ออกตกบันไดหำถลอกขี้ไม่ออก 30 วันทุยนะใครเคยดูบ้างมวยอัศวินดำนะ มวยช่อง 7 นะครับแต่ก่อนตอนเด็กๆที่ดูบ่อยนะฮะ มาคู่กับมวย7สีโอเคตอนนี้นะครับก็เราจะไปต่อกันในเรื่องนะจ๊ะ นะครับในส่วนของ Knight อัศวินนะครับกับด่านที่ 1.5 Sabotage นะด่านนี้เราจะได้เล่นเป็น Assassin นะครับหรือว่านักฆ่านั่นเองเราจะต้องทำการใช้ความพริ้วนะฮะไต่ภูเขาขึ้นไปบนป้อมปราการข้างเขานั่นเอง นะครับก็สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับจากทาง g2a.com นะครับใครอยากได้เกมราคาถูกกว่าชาวบ้านราคาถูกกว่า Steam นะครับก็อย่าลืมแวะไปดูในเว็บนี้กันด้วยนะฮะบางเกมก็แพงกว่านะครับเช็คราคาดีๆก่อนซื้อนะฮะโอเคไปสำหรับวันนี้ let's go let's go นะจ๊ะ ความยากระดับ พัทธิดานี้ hard โดน hard ทำร้ายไปนะฮะบอทโหดนะครับสำหรับวันนี้ไอ้บุญหลบมันขึ้นมาได้ <laughs> สกายไอ้บุญหลบขึ้นมาไงเนี่ยโอเค let's go ครับ
When wars end,
นี่ บทก็ตามที่สงครามจบ
it is the silent blade
มักจะมีดาบที่มองไม่เห็นเสมอ
keeps the peace. But when wars rage,
มันนี่คือนักฆ่านั่นเองนะครับ
a peacekeeper's work
แต่เมื่อไรที่
is never done.
สงครามมันเดือด
Quick,
Peacemaker ก็
lethal, they can win a fight before their enemy
จะใช้ความพลิ้ว สังหารศัตรู
even knows they are there.
นะ
Dancers of death,
ความพลิ้วนี่
with dual blades for dancing partners.
ไม่เป็นรองใครนะครับ การเต้นแห่งความตายด้วยดาบคู่ของเขา
No can destroy legends or create them.
เขารู้เลย ว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันทำลายตำนานได้ตำนานเลย แก แปลได้แบบห่วยแตกมากทุเรศทุรังทุเรียนงอลำไยโอเคครับเราจะได้เล่นเป็นเมอร์ซี่นะฮะ ชื่อเมอร์ซี่ภาษาอังกฤษนี่แปลว่าใจดีนะครับใจบุญเมอร์ซี่ แบบเขาเรียกว่าอะไร มีความปราณีนะฮะ แต่ว่า <laughs> สุดท้ายแล้วมันฆ่าแหลกแจกทีวีสีเลยนะครับเอาละครับไป แหมภารกิจ sabotage นี่ รู้สึกว่าด่านนี้จะสวยด้วยนะฮะด่านหิมะนะครับ เราต้องไปฆ่าพวก barbarian
Our army needed passage.
กองกำลังของเราต้องการเส้นทาง
The Warborn can be
ทุกครั้งที่มีสงครามเนี่ย
creative when they want to be.
ความคิดจินตนาการ มันชอบสร้างอะไรแปลกๆมาอยู่เรื่อยเลย นะก็คือประมาณว่าป้อมปราการนี้ สร้างแบบทางเข้านี่ลึกลับนะประมาณนั้น นะโอเคตอนนี้เราจะอยู่กับนักฆ่าสาวสวยสุดเอ็ก หุ่นบึ้มตูดบึ้มนมบึ้มนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามาเล่นเกมฆ่าฟันหรือมาดูนมโอเคตอนนี้นะฮะก็จะอธิบายนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะคือตัวนี้นะครับเน้นความพริ้ว ซึ่งผมนี่ก็ไปแอบฝึกมาแล้วนะฮะอาจจะยังไม่ขั้นเชี่ยวชาญนะครับแต่ก็เล่นได้ ฮึบตีเสียบเปิดก่อนได้เปรียบมาเลยน้องมาเลยน้องทิมทิมชึบ ตบอ้าวเลือดไหลตาย ทนพิษบาดแผลไม่ไหว มาเน่ บนบนบนฮึบ ถีบลงกองไฟ <laughs> ฮึบฟันฟัน เอาฮึจะหลบหลบหลบ ไม่ได้แอมเฮ้ยสับเสียบ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว อย่างอีก นี่ เอายังไม่ตายยังไม่ตาย จ้า เคาน์เตอร์ โคตรเมฟ น่า ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่ากดอะไรถึงอ่านไอ้นี้ได้เนี่ย ฮะ กดอีหยังแล้วก็ ฮะ กดอะไรวะ ยังมั่วปุ่มนี้ยังไม่ถูกเลยหรือว่ามันบั๊กน่าจะบั๊กนะขึ้นมาเป็นแบบนี้ มีรูปปั้นหุ่นไวกิ้งนะครับ นี่นอนตายเฉย โอเคด่านสวยมากเลยนะ คล้ายๆกับอยู่ หุบเขาหิมะ
Apollyon asked me to clear the way,
อพอลิออน
so of course I obeyed.
ถามฉันว่าจะทำงานนี้หรือเปล่า แน่นอนว่าฉันไม่ปฏิเสธ แต่ว่า <laughs> ชิบหายแล้วมากัน3คน3เหรอ คิดว่ากลัว เสียบเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเหรอฮึบ ฮึบ ฮึ ฮึจ้ายัง ฮึบ บล็อกเว้ยบล็อก เอาเหรอเอาเหรอ เฮ้ยอุ้ย กันเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้ใจเย็นเราคุยกันได้เว้ยใจเย็นฮึบ โอ้
This path is much like I remember it.
โอ้ โยโย ฆ่าอีนี่ก่อนแล้วกัน หัวขาด ชิบหายลุม ผู้ชายอย่าหมาหมู่ เสียบ หลบหลบแล้วเสียบอีก เคาน์เตอร์ไอ้ข้างหลังอย่าข้างหลังอย่า เสียบเสียบ หมุนไปดิ กลายเป็น อาหารหมาซากุระนะฮะ นั่นมันอาหารปลาไหม <laughs> อาหารหมาซากุระ มันรวมกันได้มันต้องเพชรดีกีนะครับ อุ่นเฮาไฟกันผิงไฟกัน แม่ ไป อันนี้อะไรเอ่ย ระเบิดแฟลช โอ้ กดปั๊บ ปาปั๊บ ชืบ กระโดดไปฆ่าแม่ง <laughs> ถึงโลกถึงคนน่ะ จริง
These Vikings should be more vigilant.
โอ้โหไวกิ้งพวกนี้นี่มัน แม่งเยอะ บอกเลยแม่งเยอะมึงมาเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยอุ้ย
There used to be more Vikings here.
สับ สับสับ เฮ้อ อือหือ อ้าวโหใจเย็นเราคุยกันได้เป่งเป่ง โอ้ยเฮ้ยอย่า เอาเฮ้ย ใจเย็นดิใจเย็นดิขอเป็นตัวดิมึงโป้งเป้งกูเหรอ เอาอีนี่ก่อนนะเฮ้ยเก่งจริงเข้ามา เก่งจริงมึงเข้ามาดวลหนึ่งหนึ่งอยู่ในนี้ มา เอาดิมาดิเปิดก่อนได้เปรียบเสียบ ฮึบ โอ๊ยโอ๊ยให้ยาให้ยาเฮ้ยมันเสียบ หลบหลบไว้ อือ ฮึบ ตายไปดิ โอ้โอ้ ฮึนี่เสียบ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นฮึ หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวมาดิมาดิ ฮึ ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กิน ตามเพื่อนมันไปได้แล้วเสียบ เดี๋ยวนะมันต้องกดเสียบ
From ash to ash.
น่าจะกดเสียบเป็นจังหวะนะครับเดี๋ยวลองแป๊บ หนึ่งอ้าวได้แค่หนึ่งอ่ะ จริงไม่ได้3 ที ซึบ ง่ายดายเพียงปานนี้ อันนี้เป็นเรือไวกิ้งนี่หว่า โอ้โห เส้นทางลอดภูเขาน้ำแข็ง เรือไวกิ้งนี่ไม่ใช่อยู่ในสวนสนุกนะ อันนี้เป็นต้นกำเนิดของเรือไวกิ้งนะครับจะเป็นแบบนี้ เก็บของแป๊บ Revenge Attack
The volcano's cloud has withered this place.
โอเค เราต้องขึ้นไปทางนี้เหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว มีคนเห็น ควงควงควงเหรอควง ฮึบ สับ มาดิ มาดิ เน่าไปหนึ่ง so fucking ง่าย มีใครอีกจ๊ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว มาเร็วเฮ้ยซอ ซึบเสียบ ฮึบโคตรแฟร์ฮึบ เสียบ
We will leave this place alone.
เสียบ เอาเหรอ ฟันอะไรมาไอ้น้องไอ้น้อง แล้วก็ แทงข้างหน้าทะลุถึงหัวใจ เฮ้ยฮึบ กระโดดลงมาสับต่อ โคตรเทพเฮ้ยมึงเฮ้ยมึง มึงเอาไปได้กับไฟ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ไฟไหม้น้ำร้อนลวกไปไป ไปเฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอ ไม่ทันไม่ทัน อึบ สับ สับ มาดิอีกตัว กันพร้อมกันสองตัวโคตรเท่โคตรเท่ เฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วตายพร้อมกันเลยเหรอ เองตายได้อย่างไร โอเคขึ้นมาทางนี้ ยังไปทางแยกไปอีกเหรอเนี่ย เยอะวุ่นวายจังวะ มา ฮึบเสียบ เสียบก่อนได้เปรียบเฮ้ย
The Warborn should have sunk attack by now.
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ฮึบเสียบ ล้อมเหรอล้อมเหรอ มาดิ โอ้เฮ้ย โหเร็วละละลัวลัว ใจเย็น โอ้โหไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว สับ สับอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันลัวเหลือเกินลัว ลัว เกินไปแล้ว เสียบเพื่อนต่อหน้าเพื่อนนี่ทำร้ายจิตใจเพื่อน อุ้ยใจเย็นใจเย็นฮึบเสียบ กูเป็นนักฆ่าหรือว่านักฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มันต้องเสียบได้3ทีดิ เนี่ย เฮ้ยอุ้ย สับ โอเค easy ไป ข้างบนนี่ดูเหมือนจะมีการจัดปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้แบบรับน้องหรือเปล่าตัวนี้ทางอะไรเนี่ย
So beautiful here.
ที่นี่มันสวยชะมัดเลย นั่นสิมัวแต่ข้าลืมดูบรรยากาศ ขึ้นแป๊บ ไม่มีใครนะ ไป อ้อมไปแล้วนะครับ Shadow Dance เอาแล้วมึงเห็นกูได้ยังไงเนี่ย ตาทิพย์เหรอตาทิพย์เหรอ เอาเหรอ ว้า อ่ะฮึ สับ สับสับ กัน มา โอ้ ใจเย็นเพื่อน มาแล้ว สับ มานี่ฆ่าเพื่อนต่อหน้าเพื่อนหัวขาด โอ้โห ทำลายผู้หญิงทำลายผู้หญิงเหรอ ทำลายผู้หญิง ทำลายผู้หญิงเหรอ นี่เสียบเสียบ เสียบ เลือดไหลตายอ่ะ ไปต่อ แหม การข้ามเป็นจิตวิญญาณ สรุปต้องไปทางไหนเนี่ยน่าจะทางนี้นะครับลัดมาเลย
Apollyon's darkness will cover the world, I think.
Apollyon Darkness ความมืดของ Apollyon มันกำลังจะควบคุม โลกใบนี้ เดี๋ยวนะให้เราไปไหนเนี่ย จะบอกให้กูเปิดประตู Or Reach Elevator Outpost เหมือนกับว่าเราต้อง ทำอะไร กดไลค์อ่ะ กดไลค์ค้างไว้คุณผู้ชม ถ้าทางจะมั่วเราไม่ลุ่งไปต่อดีกว่านะกดฮิวกันบลัฟ
So much has changed in so little time.
โอ้ย อยู่กันเพียบเลย อย่าบอกนะว่าต้องไปทางนั้น ไม่น่าใช่มั้ง เราจะน่าจะหลีกเลี่ยงได้นะครับ นี่พวกนี้กำลังโอ้มือมีไฟอยู่เลย โอ้มือมีไฟนี่อุ้ยเฮ้ยใจเย็นเอาไฟไหม้เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น เยอะเยอะ กูก็ไม่น่าบ้าจี้เข้ามาเลย สับสับ สับ เสียบ หลบ เอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย ติดติดเออยังได้อยู่ เอาเหรอเอาเหรอฮะเอาเหรอ กดฮิววัดซื้อโอ้ย ไปเข้ากองไฟไป โอ้ ไปทางนู้นไปเออ โอ้อยากจะมีหมุน เฮ้ย
Holden has lost his way.
ไป
It's sad.
โอ้ยมันเข้าทางไหนวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่น่าใช่ Holy shit เข้าทางไหนดีเอ่ย โอเคทางเข้าอยู่ทางนี้นี่เอง นะโอ้โห อยู่กี่คนวะเนี่ย
Getting inside was easier than I expected.
เข้าไปข้างในนี่รู้สึกว่าจะง่ายกว่าที่คิดวะเนี่ย ง่ายเหรอ ง่ายก็ง่าย แต่มึงอะตายก่อน เซอร์ไพรส์สวัสดีครับ มาให้หมดค่ายอุ้ย เสียบ เอาดิเอาดิฮึมสิโอ้ยกันได้อีกกันได้อีก ใครสอนให้กันได้ฮะใครสอนให้กันได้ฮะ สับโอเคเฮ้ย พี่เบิ้มพี่เบิ้มใจเย็น โอ้ยมีซ้อนมีซ้อน ฮึบ สับสับเอาดิ เร็วกว่าเว้ยเร็วเร็วกว่ามา ฮึศพสับ ซึบ สับ ฮึบเสียบนะ ฮึบเสียบ แอนเสียบ ฮึ ขอใจเธอหน่อยเฮือ
I'm getting an idea.
เอาออกมาแกออก มึงออกมาทำไมมึงเข้าไป <laughs> มึงเข้าไป เฮ้ย สรุปจะออกหรือจะเข้า จะเข้าหรือจะออก อ๋อเป็นประตูออก เสียบ เดี๋ยวนะผมว่ามันต้องกดเป็นจังหวะ ขอลองฮึบ เสียบเนี่ยมันจริงๆมันได้3ทีมันต้องได้3ทีดิต้องได้3ทีดิ เข้าก่อน ปิดประตูตีแมว จะเข้าหรือจะปิด แต่น่าจะปิดนะฮะ นี่ <laughs> ชึบโอ้โห
I was pretty sure this was going to work.
น่า ฉันละชัวร์มากว่าแผนเนี่ยใช้ได้ผลนะ ดูคนข้างในนี่เปิดไม่ออก งงอุ้ยทางนี้มี แล้วทางนู้นไง เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้โอ้โหแล้วนี่มาคู่ เมื่อกี้เราดีอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น อุ้ย ลูกน้องมึงตาย แล้ว
I need to be careful here.
โอ้โห ฮึบ เสียบเสียบ โอ้โหมันมีหมุน อุ้ยติดติด ใจเย็นติด กดกูกดมึงอะ เอาล่วง ล่วง ขอหน่อย ขอหัวหน่อยเฮ้ย หิวแป๊บ สุดยอดเยี่ยมเฮ้ยนี่อะไรเอ่ย
I should pull that one, I think.
ดึงอันนี้เหรอ อ๋ออันนี้ลิฟต์นะฮะ อ่ะ ต้องขัดลิฟต์ ขัดใจแม่ ขัดใจแม่เฮ้ยใครมาใครมา เสียบ ใจเย็นนะ ใจเย็นมาดิ มาดิ เฮ้ยโอ้ย บอกไปท้ามามันมาจริง กูเร็วกว่าโอ้ย หมุนมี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 หมุนหิวหิว ฮึบ โอ้ อ๋อต้องกดให้เป็นจังหวะ น่าเลือดไหลตาย
I wonder,
ฉันหวังว่า
what would happen if I pulled that lever?
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากฉันดึงมันลงไป ดึงขึ้นเนี่ยไม่ใช่ดึงลงอ่ะ
Now where is the central mechanism?
โอเค ทีนี้ศูนย์กลางของไอ้นี่อยู่ไหน ภารกิจใหม่ ขึ้นไปข้างบนเหรอ ฮิวกัน ชึบ
If I understood this contraption,
อุ้ย ชิบหายแล้ว
raising the elevator now should prove exciting.
ชิบหายแล้ว เมื่อกี้เป็นตัวใหญ่ บอสแน่ๆนะครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้วต้องปิดประตูตีแมวมา มาฮึบ มาดิ เอาเหรอ อุ้ย อ๋อเฮ้ยโอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน ฮึบ โอ้โหมาดิ ฮึบเสียบโอเค เสียบ เดี๋ยวนะผมจะลองกดให้ได้อะ จะลองกดให้มันจิ้ม3ทีอะ โอ้ กูไม่เอาแล้วกูไม่ กดแล้ว
Just need one more.
โอ้ย โอเค เปิดประตูห้อง นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ มันมีตัวซุ่มโป่งมาหนึ่ง เฮ้ย ฮึบ ไปเฉย หัวหน้าครับ เจอสไปเดอร์แมนครับ มาชิบหายพัง ระเนระนาดแล้วมึงทีนี้ โอ้เป็นตัวถ่วงหินนี่เอง <laughs> พังยกค่าย
Path's clear.
เส้นทางเคลียร์แล้ว
Impressive. Don't encourage her.
เยี่ยมเลย อย่าไปกวนตีนเธอนะ นี่อัศวินขึ้นสนิมเนี่ย จะดำเมี่ยมทั้งตัวก็ไม่ได้ ต้องขึ้นลาขึ้นสนิมด้วย โอเค สำหรับภารกิจนี้ก็ ดื้อด้านเหมือนเดิมนะครับ Story Experience ขึ้นมา1เวล ทำให้ฮิวแรงขึ้นโอเค จัดไป Continue ด้วยกันนะครับ
The Fortress of Sverngard,
อ่ะ
my goal.
ป้อมส่วนกาด
For too long, the true warriors among the Vikings had been held back
เป้าหมายของ ฉัน นานแล้วที่ นักรบที่แท้จริง เนี่ยอ
by the chains of social bonds,
ย่างไวกิ้ง มันขังโซ่
kin,
ยึดเอาไว้คนเดียว
of law. Now we would knock down their gate and return their world to its rightful order.
ไอ้พวกเห็น แก่ตัว เอาละทีนี้ เราจะมาเคาะประตูบ้านมันถึงบ้านกันเลย เคาะประตูบ้านถึงบ้านเคาะประตูถึงหน้าบ้านเคาะประตูถึงบ้านหน้าบ้านนะครับ ภารกิจที่ 1.6 นะฮะจะเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับน่าจะเจอกับบอสของไวกิ้งนะครับเอาว่าเอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะนะครับสำหรับ part นี้ผมรีบมากๆนะครับก็เลยคือมันรีบเล่นนะครับคือต้องไปทำธุระต่างจังหวัดนะแต่ก็ต้องมาทำไปก่อนนะครับกลัวคุณผู้ชมเหงานะครับโอเคผมก็ถ้าใครที่ชอบเกมนี้นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับไว้กลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่นะครับจะรีบกลับมาทำต่อให้จบทันทีนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้ะ อย่าลืมกินข้าวนะครับ